อำเภอทุ่งหัวช้างตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดลำพูน มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเถินจังหวัดลำปางและอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอลี้จังหวัดลำพูน อำเภอทุ่งหัวช้าง แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 3 ตำบล 35 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลตะเคียนปม จำนวน 12 หมู่บ้าน ตำบลทุ่งหัวช้าง จำนวน 12 หมู่บ้าน และตำบลบ้านปวง จำนวน 11 หมู่บ้าน อัตรากำลังของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้าง ประกอบด้วย 1. เกษตรอำเภอจำนวน 1 อัตรา 2. นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจำนวน 3 อัตรา 3. เจ้าพนักงานธุรการจำนวน 1 อัตรา และ 4. พนักงานทำความสะอาดจำนวน 1 อัตรา อำเภอทุ่งหัวช้าง มีพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ ลำไย ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดหวาน มันฝรั่ง และถั่วเหลืองฝักสด ลำไยมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 24,007.43 ไร่ จำนวนครัวเรือน 3,174 ครัวเรือน ข้าว มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 13,469.67 ไร่ จำนวนครัวเรือน 3,467 ครัวเรือน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 13,787.40 ไร่ จำนวนครัวเรือน 1,442 ครัวเรือน มันฝรั่ง มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 995.36 ไร่ จำนวนครัวเรือน 295 ครัวเรือน ข้าวโพดหวาน มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 107 ไร่ จำนวนครัวเรือน 25 ครัวเรือน ถั่วเหลืองฝักสด มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 102.76 ไร่ จำนวนครัวเรือน 25 ครัวเรือน อำเภอทุ่งหัวช้างมีการรวมกลุ่มและจัดตั้งศูนย์ดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพกจำนวน 1 ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายจำนวน 21 ศูนย์ 2. ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือสจชจำนวน 2 ศูนย์ 3. ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือสดปชจำนวน 1 ศูนย์ 4. กลุ่มส่งเสริมอาชีพจำนวน 6 กลุ่ม 5. กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน 12 กลุ่ม 6. กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 5 กลุ่ม 7. อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน 35 คน 8. วิสาหกิจชุมชนจำนวน 75 กลุ่ม 9. แปลงใหญ่ปีพ.ศ. 2563 ถึง 2565 จำนวน 5 แปลง ผลงานเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้างได้แก่ การประกวดเกษตรกร บุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ปีพ.ศ. 2565 ดังนี้ ชนะเลิศอันดับที่ 3 นายชวลิต ศรีวิจี เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวน ชนะเลิศอันดับที่ 1 นายสมควรมาจันทร์ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสม ชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงวทัญญาวรรณพิระ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ชนะเลิศอันดับที่ 1 นางอรพินสุขโสม ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น และชนะเลิศอันดับที่ 1 กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ได้แก่กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียน